ทูครับ
5 seconds.
คู่สุดท้ายแห่งเช้านี้ครับผม 11 โมงครับ ถ้า 2-1 ก็น่าจะจบประมาณบ่าย 3
At last, Jax, the final battle begins.
สองไปครับ เปิดมานี่ครับ ดับเบิลเอสวนมาครับผมแต่ฝั่งนี้ก็ซัดคืนกลับไปฮะ ได้ first blood ครับ FY ตัวนี้ขึ้นมา เดดช็อตเกี่ยวไปใส่เซรีฮูสตอมมาครับชาลิส ทางด้านชาลิสแตกพ่ายผมตอนนี้ตีคีไล่ไปก่อนดาราโย มาเป็น 2-1 เป็นกรอบสโล เอ๊แต่ทางด้านฝั่งอันเดอร์ลอดนี่ก็เจอเลนนี้สบายครับ ไฟสตอร์ก็ถอยครับเริ่มไม่สบายแล้ว support ทิ้งเลนไปกลาง เริ่มไม่สบาย เริ่มแย่หน่อยเรียบร้อยครับผม ไปบนนี้ ROD วิ่งมา เอาแล้วครับเชนก็ปิด damage ใส่หน้าโดของฝั่งชาริสไม่ได้ครับผมเซเลนิโดนโบก โบกไม่หยุดยั้ง ulti เลยแล้วกันครับ ซันตี้อีเคไปปิดไปต่อ 5-1 ครับตอนนี้อซูเร กาดิเอเตอร์ ทิ้งเศษไว้ โรลลิ่งเดอร์ครับยกล้อ สโลชนไปน็อกขึ้นด้านบนหรือเปล่าไม่ขึ้น ไม่ขึ้นครับผมเจอขอบควินครับ ขอบชีต จนไม่หยุดยั้งครับเน้นบลัดไปโซเคิลสวนมาสำนัดเรียบร้อยครับผมเจอนกพายุพัดดึงกลับมายังไงต่อพลังแห่งเชนเปิดผ่านไปเสเจนหมิงเจนหมิงวาร์ปกลับไปได้ครับผม
Middle tower is under attack.
ตีครับ วางเดอะคอริงมาฮุสตองก็ดับเบิลเอ็ดปัดไปแล้วเดดช็อตไปนั้นก่อนฮะ เดลโยโดนดับเบิลเอ็ดมา โหเขาเปิดเพียสเวลไล่ยิงหลังเลยฮะมูต้า อัด damage เพิ่มขึ้น 70 ยังไงล่ะอาลูไล่ต่อแต่ฝั่งนี้บอดี้บล็อกไว้พิซซ่อไมเล็กตีเข้าหลังไฟสตอร์ครับ
Dire's courier has been killed.
ไม่รอดครับเชียนหมิง สามเหลี่ยมมาดับเบิลเอ็ดไปครับ วางเดอะคอลลิ่งครับผมแล้วก็สแตมพีดเพียสเวลมาออคิวครับพลิกสถานการณ์เปล่าโรลลิ่งเทอร์สตาร์ทไปครับ โรลลิ่งชอน สตาร์ทชาลิสไปอีกหนึ่งทีครับวิ่งเข้าใส่ด้าน FY โดนดักมาครับนกพายุพัดช่วยหน่อยไม้สวอตเข้าแทงครับผมเรลตี้ดูดกันไป double kill เลยครับ
Radiant's bottom
ส่วนนั้นฝั่งเอสก็โดน delete ไปด้านล่างครับจะเข้าด้านตัวทวินสเกตฮะ สอดเข้ามาครับดูดไปครับโดน ไล่หรือเปล่ากดทางด้านฝั่งนี่ครับพิกโพพยายามจะหนีเอามุสปีครับ เดดช็อตไล่หน้าโดโทปูไปก่อนแล้วสวัสดเข้าแทงมาครึ่งหลอด เน่เรียบร้อยลงอีกทีนึงครับเช่นหมิงครับแตกพ่ายครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
อากาครับมีหลับอยู่ฮะ Rolling Thunder บอกสตาร์ทได้ทันครับ หลับที่บ่อน้ำ ถูก set up มาโดน
Dire structures are
The Culling โดนทั้งนั้น Deadshot เรียบร้อยเลย เอาละ
Radiant's bottom tower is under attack.
วาง The Culling ไปครับ ออฮิวเปิดให้ด้านฝั่ง โอ้ยอันเดอร์ลอดอันเดอร์ลอดโดนลงนิวเคลียร์ นี่เพียสเมลยิงเข้ามาใส่ด้านฝั่งควินควินเดินตีสู้สำนัดไปเลยครับไม่สนใจแล้วนี่ครับเซนทอร์ดับเบิลเอเซลเซรีเดชช็อตเกี่ยวมาเซรีก็ไม่รอดครับผม ด้านนี้เกือบตายเจอซัมมอนของนั้นเชนไล่ครับพลิกโผล่มาก่อนครับเอนชันเทรด
Tower is under attack.
ช่วยนะสำนัดสำนัดโดนจี้ครับ ทำบทอยครับป้อมสอง เอ้า เกือบโดนล็อกครับผมโยกไปได้ครับสำนัด ขับขี่ปลอดภัยเจอแล้ว เจอแล้วเอออนไม่ไหวชิวแคลสแล้วตีย้ำต่อสำนัด ไม่รอด
Look at Dire's
แฟนเซมครับ
middle tower is under
ไล่กันต่อฝั่งนี้เซนที่เคลียร์วอร์ดออกไป FY รวบมาใส่เซนทอร์เซนทอร์แตกเรียบร้อยครับ solo kill ครับผมแล้วติ๊บให้กันชาลิสไปเลยฮะ เขามาครับผม เขามาเสร็จแล้วครับเอ็กโคเซเบอร์ครับตีเบิ้ลกันมาดีลิทแบบว่องไวฮะอาร์มเลตเอ็กโคเซเบอร์
Here, Radiant's bottom tower.
ครับทาวเวอร์นะครับเกมเร็ว 17 นาทีฮะรวบมาใส่ครับเอนชาเดตเอนชาเดตโดนไปเกือบตายบอกจับผมช่วยก่อนฮะ รอย้ำหรือเปล่าอันเดอร์ลอดโผล่มาจากทางด้านฟีนเกตบอกคิสซอมบิกจับล็อกไว้กว่านี้สแตมพีดก็มาเซนทอร์ซอนเคลแทงไม่โดนแล้วควิน ด้านนี้รวบใส่ตัว FY ต่ออีกหรือไม่วะเอซอนจึงจับล็อกขาไว้ที่ลาชิโอลาชิโอได้เติมเลือดเติมเลือดแบบไม่อยู่ยั้งเติมเลือดเติมเลือดตีแสนว่างเซนทอร์เซนทอร์เรียบร้อยครับผม เติมเลือดแบบสุด ขอบเลยครับแล้วตอนนี้นากาเปิดหลับขั้นเวลากันไว้เอ้า
Radiant shape.
หลับจังหวะที่กดเคลือบบ้านพอดีฮะหวานๆแล้วครับแบบนี้ทั้งนั้นกาดิเอเตอร์ ไม่เข้าใจกันสักเท่าไหร่ครับ
Bottom barracks has
และบาแรกครับบอกก็แตกไปรวบนากาตัวจริงด้วยครับนากาโดนลูดหายหรือเปล่าจับผมช่วยไว้ก่อนครับโรลลิ่งทันเดอร์คัตออฟไปไกลครับ ยังไงดีโค้งกลับมาสับเซนนากาครับลูไม่รอดครับผมแล้วโยนติ๊บให้แล้วลูต่อฮะ แจกจ่ายความสดใส 13-9 ตอนนี้เงินนำอยู่ 10K ครับกาดิเอเตอร์ได้บาแรกหนึ่งทางไปก่อน 20 นาทีเลยฮะสตอมไปเจอรวบตึงไหม ดูดเลือดมาแบบสุดปอดครับผมไม่รอดครับชาลิส
The Radiant want their middle tower?
โอ้ โห อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามิน โปรตีนล้วนๆตรับซ้ายตรับขวาแตกพ่ายฮะ เอนชาน
The sprites are with us.
เจอพลังออร่าอันเดอร์ลอดนี่คือผิวเลยครับเพราะว่ามีรองเท้าการเดียนคอยฮิวให้ฮะ ไฟสตอร์ก็ใส่ลงไปครับผมเชียนหมีก็แตกพ่ายนากาเข้าหลังหรือเปล่าครับดีคลิปเครื่องช่วยเซเลรีไว้ซอมเคิลแทงเข้าไปกดพิกโพวิ่ง รันครับผมโดนอีบิทเนิร์ดครับผมแล้วก็โรดินเดอร์เข้ามาจับหุบครับช่วยเซฟไว้ต่อหรือเปล่ารวบเซฟซัมนะครับเพราะมีหุบเดียวมีหุบเดียวจะไว้ว่านากาเปิดหลับดึงไว้ก่อน อันเดอร์ลอดนี่ยังไม่ได้จ่ายนั่นฝั่งรองเท้าการเดียนฮิลเลยฮะ โอ้โห creep ตัวนี้ ต้องดองไว้ก่อนนะ ดีคลิปปิดไฟ โอ้โหแป๊บเดียวครับกระโจงหายไปกับสายลม หายกับสายตรับจับหุบอีกแล้วก็เซฟ หรือเซตบอกกันทีครับโดนพิซซ่าไปอีกย้ำลงต่อรวบมาใส่พิซซ่าอีกทีหนึ่งแล้วโดนล็อกขาอีกรอบกดกันเวทพยายามจะหนียังไงต่อ กลับมาตีนั่นฝั่งบาแล้วรวบต่ออีกทีครับแล้วโยตบยาวๆครับขี้ไปขี้แบบไม่หยุดยั้งเรียบร้อยล็อกขาใส่นั่นฝั่งสำนัดด้วย สำนัดก็ถอยออกก่อนครับรวบใส่สำนัดตรับมาแอกเต็มข้อหมดจังหวะนี้ด้านนี้หุบพยายามจะหนีไม่พ้นครับสำนัดจี้จีคอแล้วครับชาลิส เกมเร็ว22นาทีกาเดียเตอร์แก่งจัดๆแข็งแกร่งดังภูผา
Radiant's middle barracks.
บทตีบ้านแบบไม่หยุดยั้งครับผมไม่มีเกม late ให้เชยชมเลยฮะ เปิดนากามาก่อนไม่ได้เล่นนะครับปิดด้วยนั่นฝั่งโอดีอีก อย่างที่บอกครับไม่ค่อยชอบ OD สักไหร่ครับแพทนี้18-9ครับ22นาทีครับ หายไปเลยครับ มาเกมที่2ครับมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเกมแรกครับผม
It's Radiant's turn to ban.
เราจะไม่นับมัน เพราะ Dota 2 ที่แท้จริงครับต้องเป็นเกมที่ดี และเมามันนะในทุกๆแมตช์ปิงว่าไม่มีเลย มีเทมพลาเอาบิง เปิดเดอะคอลลิ่งไปครับผม ใส่หนักจังหวะนี้ครับยกพวกซัดกันครับผมแต่ไม่รอดครับท่านลูครับแล้วเนเธอร์บลาสครับปั๊มสวนไปใส่นั่นฝั่งนี้ครับไม่ไหวครับเทียนหมิงโดนฮะไล่ต่อครับเขาเจอตัวเบียดมาครับควักต่อรัวๆด้านนี้เอสอิ่มอร่อย double kill ครับสตาร์เลนเฟดมาแบบ หวานเจี๊ยบ
Sure beats the courier races, eh, Jack?
อัดกิ่งไม้แบบเบิ่มๆครับผมแล้วก็นี่ไล่ต่อได้แล้วเชียวครับชูชิก็ไปใส่นั่นชาลิส ฟิสฟิลเหรอ ฟิสฟิลว่าไงฮะ โอ้อัดคาเลยครับผมมีลูกหมีครับใช้กันไปผัดกันเธอแล้วอินเนอร์ไฟมาเยอะต่อเก็บไปอีก1 kill ครับ 4-0 ครับ 4-0 พูนสวัสดิ์ โอ้ my god
Okay, make with the killing.
โอ้โห ดูเชิงกันอย่างเดียวครับ ปั้นทางด้านฝั่งเบอร์นิ่งสเปียร์ไปอะไรประมาณนั้น พี่ควินนี่พยายามจะกดหน้าเน็ตอยู่ครับเดลโชครับซัดทางด้าน FY รัวๆครับแบบนี้ โปรเดสวอมไล่ยิงหลังนั้นชาลิสไปครับ ชาลิสบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ชายเจ็บปวดเสมอ เลนเฟดนี่มันตั้งแต่ต้นครับ 4-0 ครับอีเวอร์มันเดียวครับบิลมาเตอร์สบายครับ เดชช็อตเขียวมากลางรั้วไว้ก่อนครับกลางอาณาเขต กลางอาณาเขตสวนกันไปสวนกันมาแบบนี้ เอาลูกหมีนำร่องกันไปครับดีนายคีบทิ้งแบบมันๆนี่หันมาตีครับไปไม่ลาสักคำเดชช็อตคูดาวมาเดชช็อตคูดาวมาแล้ว โอ้โหโดนน็อกไปครับมานาหมดแต่ว่าหมีครับตบมาหรือเปล่าเมลหลบไปหนึ่งทีด้านนี้ล็อกครับใส่เอ็ดไว้ตบหนึ่งครั้งตบซ้ายตบขวา หมีตะลุยโลกไหมลาชิโอก็ยังไม่พ้นครับผมใส่ได้ชาลิสแบบมันๆครับ เลนบนก็มันต่อ ไม่รู้จะดูเลนไหนแล้ว ฝั่งกังก้าเข้าเลนไม่ได้อีกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าเผารัวๆครับ ตัวของฮัสก้าไล่ตามมาต่อที่หน้าดอก FY FY ยังไงดี โดน double attack โดนยิงแล้วต่อ ฟัดไปเรื่อยๆ จัดหนักรอชูคุชิหรือเปล่า เอิร์นออฟชาโดหมดลงไปไหมแล้วก็แตกพ่ายหมดเจอขนุนน้อยครับ วอลพายไรเดอร์ก็ป๋องแปงมหัศจรรย์แทงป้อม2แบบสบายๆเพราะเกาะเยอะจัดครับ เนื้อด้านโทฟูก็จัดหนักครับผมที่นั่นเชียนหมิงอีก ก็ไม่รู้จะดูยังไงแล้วตอนนี้ มันเกิดขึ้นทุกเลน โอ้ my gosh หมีแดงสมาเชอร์ครับ จะได้เหยียบหรือเปล่า จะได้ slow ไหม เดดช็อตเกี่ยวมาครับจ้าเอตัวเอง อินเนอร์ไฟครับผมสะบัดเหงื่อใส่หน้าเรียบร้อยครับ 10-0 ครับผม Dota 2 clean sheet มีอยู่จริง ด้านนี้เดินไถป้อมแบบสบายๆครับไถคาป้อมฮะดาราโย โฟเดสวอมมาครับเจอป๋องแปงไหมฮะป๋องแปงมาสจัน ป๋องแปงลดเกาะลดเกาะแล้วโมงเรียบร้อยครับ เดอะสวอมลดเกาะแล้วโมง ตรงกลางนี้มา knock back มา knock up ทางด้านฝั่งควินครับผม ยืนในทางเดอะคอลลิ่งไม่ไหวครับตีไข่แตกไม่ได้ครับเพนี้อสุเร นั่นคล็อกเวิร์ครับ เข้าเลนช่วยนะ เดี๋ยวเทมพลาแตกครับ วาร์ปลงมาช่วยแล้วกันครับจังหวะนี้ เปิดไปครับหมีบด ตบยับครับติดรูทแล้วน็อกหมีมาใส่เทมพลาพยายามดึงกลับผมมากันเยอะเกิน หมีตบแบบไม่หยุดยั้งเนเธอร์บลัสเปิดไปหมียังไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้วตบ slow แล้วถอย ยังไงครับยึดทางด้านวอชเชอร์มาครับเอา vision ก่อนครับฝั่งนี้กังก้าอ้อมมา อ้อมมาไหวไหมเดดช็อตหรือเปล่าครับโทฟูพาวคลองจับเราไว้ล่าหมีตัวละ300คนจะล่าหมีครับได้มา300ครับเชียนหมิงฝั่งนี้ครับเดลชัวก็เข้ามาก่อครับใส่แล้วเชียนหมิงเชียนหมิงแตกพ่ายส่วนเอสก็ไม่รอดเหมือนกันลูจัดการไปดับเบิลคิวนั่นเดลโยครับเข้ามาจี้ใส่ด้านฝั่งรูมีตัวของเอิร์นเชโดเผาหรือเปล่าจิ้มเน้นๆไทม์แลบย้อนมาคืนเลือดครับ เบิ้ลเข้าไปใส่นั่นสำนัดแล้วก็อ้อมมาก่อนชูคุชิ
Dire's middle tower is
อ้อมผ่านกันมาครับกับเลนเดิมหรือไม่ครับเดลโยเทมผ้าเลเวล5ครับ นี่มันเท่ากันกับทางด้านฝั่งเอนชาร์แล้วเอนชาร์เจเวล6ด้วยซ้ำนะ เซนเทียลสวอร์ครับ set up มาต่อหน้าครับหนืดไว้ครับ จับล็อก power clock หรือเปล่าครับ โปรเดสวอร์มาเอาเข้าดงล็อกเลยครับเรียบร้อยครับเชียนหมิงฝั่งด้านนี้ทอร์เรน knock up ใส่นั่นเอสเอสไม่รอดบอกเจอเทมพลาจิ้มครับ หน้าแนบไปหน่อยครับพายบอลซิปเปเปิดมาใส่หน้าตัวของราชิโอราชิโอบินครับวันนี้ฝั่งนี้เปิดฮิวมาปั๊มสติ๊ก โดนนั่นวอยบิลรี่ครับดึงกลับเข้าย้ำต่อเดชช็อตใส่เข้าไปครับตอนนี้เอิร์นชาโดเผาใส่เทมพลาเทมพลายังรอดอยู่แล้วไล่เปกเข้ามาครับทางด้านควิน ดิสอาร์มใส่ควินเลยฮะวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเผาไปเรื่อยๆเผาเรื่อยเทมพลาวาร์ปหนีไปเลนอื่นอินเนอร์ไฟสะบัดมาไม่โดนท่านชาลีครับผมส่วนลาชัวจัดการบทท่าน FY ไปได้ครับ เรียบร้อยกันเลย ฝั่งด้านควีนครับจีเข้าไปใส่รูต่อฮะ ไลฟ์เบรกไปตรงนี้ครับหวานหรือเปล่าซาเวลอ โดนเฟียครับผมเกี่ยวมาจากด้านโทฟูครับจิ้มไปใส่ FY ก็ละลายครับ ลูนเฮดแบบพริ้วๆแล้วก็ควิน กำลังจะได้ซาเคลิเล็กตรงกลางนี้โดนหรือเปล่าครับ โกชิปซัดก็มาครับที่นั่นเอนชาร์แต่ด้านหลังมีราชิโอครับมาวิสวิลใส่หน้าด้วยฮะ มาโบกไม้โบกมือ แพ็คเข้าไปที่เป้าก่อนแล้วก็ชูคุชิอ้อมไปก่อนฮะ เจอนั่นเทมพลาไถไปทีครับจะอ้อมเอาทางด้านฝั่งตัวของคล็อกเวิร์กคล็อกเวิร์กเจอเดชช็อตเข้าไปแล้วชูชิก็มาครับจับล็อกหรือเปล่าแล้วฮุกหนีไปได้ครับผมเจี้ยนหมิงสโมกแกงนะครับพลังแห่งโกชิปส์
Roshan has fallen to the Radiant.
เอจิโซมีมอทอมาครับทางด้านของฝั่งควิน
Come on, Sprites.
แฟลเปิดมาโอ้ฮุกจะจอ เอ็กมาร์กเลยแล้วกันครับผมชุดใหญ่ใส่นั่นเอนชาร์ตเอนชาร์ตก็ยังฮิวสู้อยู่ครับอัดฮิวมา3ด้านนี้ครับไลท์เบรกก็ไปสาวครับยับยับเบอร์นิ่งสเปียร์ละลายครับเชียนหมิง และนี่ก็ชูกุชิก็มาโปรเดสวอลแบบเต็มข้อผมไปที่ชาลิสแล้วก็สำนักถอยก่อนเดชช็อตเกี่ยวหลังมาอันดราชิโอครับผมดักหน้าไปก็อตไลท์ครับไดละโยฮะโอ้โห เพลินๆครับผม ชูคุชิสแปมเมอร์ครับตอนนี้
Bottom tower, Jax.
สกอร์เป็น 20-3 ครับตอนนี้เงินนำอยู่
Just for
12K ของเดย์ ยืนเหยียบแถบอยู่ครับโทฟูครับวาร์ปเลยแล้วกัน เอ็กมาร์ครับผมให้กลับมาก่อนครับจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเรียบร้อยครับโทฟู ดูเลือดใส่ครับผมที่ด้านตัวของฝั่งลูกหมีก็ลูกหมีวิ่งยาวๆครับ เข้ามาซัดต่อครับลูกหมีไม่สนใจครับแม้ว่าจะเสียไป300ตบรูทมาลงที่หน้าตัวของฝั่งเทมล่าเทมพลาบอกเรียบร้อยได้เงินไป300เอาเทมพลายังรอดครับมีเติมเลือดให้จากปักหน้าหุกมาแล้วก็ถอยครับเจี้ยนหมิงอย่างต่อดีชูกุชิก็มาบอกติดรัวนิดหนึ่งเดินอ้อมไปก่อน ด่านนี้วางซีเดบริวก็สโลไว้แต่ว่าตบทีเดียวอยู่ครับติดรูทมาวันนี้ครับไม่รอดกับ FY นี่คือแบบบทหน้าบ้านเดียวใช่ไหม ซีเดบริวมาครับหักวอลทิ้งกันไปก่อนหักแท็บครับผม เปิดน็อกออกมาอีกทีครับ แรครับไกลข้างมาไล่เบรกกระแทกไปครับเทิร์นควีนเสียนั่นเอจิโซมีมอทอฮะ หมีก็มาตบยาวๆว่าอัดให้ชาลิสถอยไปก่อนชาลิสครับไพมอสปินมีแล้วตอนนี้ครับอินเนอร์ไฟหมดแล้วก็เบอร์นิ่งสเปียลซาร์เอลเทียนหมีก็คอกเวิร์กร่วงไปฮะกลับมาตีหน้าตัวของฝั่งทาวเวอร์ต่อฮะ
Dire just
22-4 มา อาเหลี่ยมในการฮุกไม่เลยฮุกมาเต็มข้อผมแล้วไงต่อซาเวรอไล่นั่นชาลิสไปก่อนครับแปลงร่างทูฟอร์มครับเอาแม็กเลือดเดอะคอลลิ่งหนึ่งดวงกันไว้เธอหลวงครับจะกัดฟันเข้ามาตีทางนั้นเอสตบยิบยาวไปไล่เบรกกระแทกเข้ามาครับที่เทมปลาละลายไปไม่รอดผมส่วนนั้นฝั่งตัวคอกเวิร์กก็แตกพ่ายครับ
Bottom tower is under
เดชช็อตก็มาทับเบิลทอยหลบไปก็ชาริส
Dire's middle tower is under
นั่นไม่มีเครือป้อมนะ เคลียร์ทาวเวอร์แตกไปครับ ด้านตรงฝั่งชาริสผมจากการเอสไปจนได้ครับ หลังจากไพมอลสปีดมาครับผม เดรอยเลยครับตีบาแหลกแตกไปหนึ่งครับเป็นเลนบาแหลก โรยสวอมดักลงไว้ที่ยิงได้ของชาลิสแล้วก็ FY 17K ครับการเงินตอนนี้ เข้ามาครับเกี่ยวไปโดยรู้หรือเปล่าเคลียร์หน้าแถบทิ้งไปว่าวิ่งจี้ก็ย้ำต่อฮะ ไลเบรกกระแทกเข้าไปครับแล้วเบอร์นิ่งสเปียร์ รีคลิปเคลือบช่วยกันไว้แต่ก็ไม่ไหวดีครับทางด้านของปักหน้าพยายามจะเซกของเทมพลาครับ ด้านนี้โกชิปาดผ่านกันไปหรือเปล่าส่วน FY ว่าโดนดาริโชครับจัดการเอาทันเดอร์เวฟผลักเข้าทาวเวอร์เทียร์4กดเคลือบฮะ เพื่อสเปซกระสุนกันไปนั่นเองเดชก็มาตบติดลวดไปใส่หน้าโดของฝั่งกังก้ากังก้าบอกจะถอยหรือเปล่าไล่เบรกกระแทกเข้าอีกทีนึงครับไทเดอร์เวฟกวาดมาก็ไม่รอดวันนั้นซัมนัทฮุกมาแต่นั่นละโยราโยไทม์แลบครับย้อนกลับไปได้บอกแล้วก็พอกลับมาย้ำต่อกังกาซื้อเกิดมาในเพลงนี้บอกส่วนบาแรกของด้านฝั่งอาซูเรก็แตกไปตรงกลางครับพายเบอร์สปีดเปิดย้ำต่อทันเวครับยัดลงอีกทีนึงด้านนี้ครับไงดีครับคุยครับเบอร์นิ่งสเปียร์ซัดลงไปไล่เบรกกระแทกกลางใส่นั่นชาลิส ชาลิสครับตัวดินจะระเบิดเอาด้านฝั่งควินครับพยายามขยับมาประคองทีไว้แล้วก็ถอยกลับกันไปฮะ บีบเข้ามาตรงพื้นที่ครับ เอนเชียนแคมป์เลยครับ จูกุชิรอครับผมแล้วก็ผ่านไปเจอข้อมูลหมดทุกอย่างครับฮาปูนนี่ก็มาตบใส่ด้านกังก้าครับต่อฮะ ยิงเปิ้ลไปครับที่ด้านตัวของ FY ครับไม่รอดเจอปวกแท้ไปครับในดอกสุดท้ายปีเตอร์สควีงมาเส้นฝั่งชาลีชาลีครับผมไม่รอดผมไม่มีโอกาสได้กดถึงด้านพายมอสปีดเลยฮะไล่บทย้ำต่อเรื่องเชียนหมิงครับคอกเวิร์กไงครับยังไงก็โอ้โหฮุกไปไหนไม่รู้ครับกะว่าจะสวนครับสวนไม่ได้ครับเพลงนี้ หน้าของชาลีก็ซื้อเกิดมาครับมีพัดมอสปีดอยู่แต่นั่นรู้ครับถอยกลับเขาบอกไม่ได้ เอ้ย พี่ราชิโอครับผมอะไรเอ่ยใส่หน้าผมแก้แค้นให้กับผองเพื่อนครับอะไร GG แล้วครับพี่ราชิโอบอกอะไรอ่ะ พี่ราชบอกอะไรอ่ะ สอยนั่นอาซูริเลครับร่วงไปครับผมเกมเร็วครับ22 นาทีเกมแรก23 นาทีเกมที่2ครับ ทำร้ายผองเพื่อนผมพี่ราชิโอมาพร้อมกับความแค้นอย่าทำให้มันยากเลยพี่ราชิโอบอกฮะแหมทะยานสู่ top 3ครับผม top 3ครับเจอกับท่าน LGD ครับในวันพรุ่งนี้หรือว่าเที่ยงคืนนี้ฮะก็เกมไวครับนะฮะไวกว่าที่คิสครับผมสู้ไม่ได้ครับอาซูเรครับตั้งแต่ ปะทะกันในก่อนคีปออกครับผมเงินห่าง 4K ครับนะฮะนี่ฮะมาดูเลยครับดูไว้ครับผมใครบอกว่าจบ lane phase ครับเงิน 6,000 เนี่ยต้องมาดูครับโปรซีนครับนะมีโอกาสไหมมีโอกาสครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วฮะจะมีสตรีมเมอร์บางเพจบอกว่าจะจบ 6,000 ได้ไงมาดูไว้ครับผม 6,000 มันมีอยู่จริงครับ GG กันไป 2-0 ครับกาเดียเตอร์ฮะ ทะยานสู่ top 3 ครับเจอกับ LGD ในเที่ยงคืนนี้